สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรัก ของชาวธาตุน้ำนะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ คลิป random ดวงความรักสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะเป็นเรื่องของอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ ก็อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ขอเริ่มกันที่พลังงานนะคะของชาวธาตุน้ำกันก่อน ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ สิบเหรียญขึ้นมานะคะ อันนี้มันใช้เป็นสำหรับ The Guardian นะจ๊ะ Awakening นะคะ The Emperor แล้วก็หนึ่งไม้เท้าค่ะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มันว่ามันเป็นการเติมเต็มความรู้สึกเนาะ เป็นการเติมตัวเองให้อยู่ในโหมดพลังงานของความรู้สึกดีๆ ความมั่นคง ความปลอดภัยนะคะ มนว่าคุณมองหาความสัมพันธ์ที่มันมีความสบายใจ หรือว่าสามารถที่จะเป็นพื้นที่ safe zone ระหว่างกันและกันได้ ให้ความรู้สึกว่าเราอยู่ใน secure attachment อะไรแบบเนี้ยนะ คือเรารู้สึกว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่สบายใจและเติมเต็มคุณได้นะคะ มันมีช่วงเวลาของการได้นิ่ง ได้หยุด ได้คิดกับสถานการณ์แนวทางอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย ฉะนั้นก็อาจจะต้องลองพิจารณาตัดสินใจอะไรดูเนาะ ภาพรวมพลังงานตรงนี้มันว่าเหมือนกับคุณอาจจะเพิ่งเบรกชะลอกับเรื่องความรักมาก็ได้ หรือว่าอยู่ในสถานการณ์อยู่ในเวของการคิด อ่า การบริหารจัดการกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ มันมีภาวะของความเป็น ผู้นำมีภาวะของการบริหารจัดการแนวทางอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มันมีเรื่องของ เอ่อ โอกาส อืม การสร้างสรรค์ การ take action อะไรบางอย่าง ในช่วง step เวลาต่อจากนี้เนาะ ประมาณนี้นะ เอ่อ พลังงานตรงนี้เหมือนว่าคุณเริ่มต้นแนวทางในการจะก้าวไปเนี่ยด้วย passion ช่วงนี้มันว่าคุณจะตัดสินใจอะไรด้วยเหตุและผลมากขึ้นนะคะ ดูเป็นมุมมองของคนที่โตนะคะ มีวุฒิภาวะ แล้วก็ถ้ามีอะไรเข้ามาในช่วง step เวลาต่อจากนี้มันคือการ create มันคือการสร้างสรรค์ มันคือการบริหารจัดการ แล้วก็การอยู่ในภาวะของการเป็นผู้นำ การปรับโครงสร้างหลายๆอย่างในในชีวิตของตัวเราเนาะว่าเราจะมุ่งไปในทิศทางไหน เราจะเป็นอย่างไรนะคะ ประมาณนี้เลย มุมมองแนวทางพลังงานความรู้สึกนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานต่อจากนี้นะคะของชาวธาตุน้ำ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ เรื่องราวสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะเป็นเรื่องราวของอะไร แล้วก็มีอะไรที่เราควรจะต้องรู้บ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมต่อจากนี้นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำนะ The High Priestess นะคะ Page of Fire Justice The Empress Queen of Earth นะคะ พลังงานที่จะขึ้นมามันว่าเป็นเวของการเติมเต็ม คุณจะได้เจอกับรูปแบบอะไรที่มันน่าจะตอบโจทย์พลังงานความรู้สึกคุณก็ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ รวมถึงการ follow ตามสัญชาตญาณความรู้สึกในตัวตนของเราเนาะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็อยู่ในเวอยู่ในสเต็ปของการสร้างสรรค์นะคะ การให้ความแฟร์ ให้ความยุติธรรมในการ บริหารจัดการกับสิ่งต่างๆ ว่าคนคนนี้เขาจะเข้ามาพร้อมกับความสัมพันธ์ที่มันมีความแฟร์อยู่ตรงนี้ คือเรื่องของการให้การรับที่มีความเท่าเทียม หรือคุณเองอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่โตขึ้น ดูมีเหตุมีผลนะคะ ดูมีวุฒิภาวะ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ ดูมีความเป็นผู้นำเนาะ ในช่วง step เวลาตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ แล้วก็มนมองว่ามันคือแนวทางในการที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันสร้างสรรค์ มันไปต่อได้นะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณหรือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะมนว่ามันมีอะไรที่ตอบโจทย์ตัวตนของคุณอยู่ค่อนข้างเยอะ เป็นช่วงที่ชาวธาตุน้ำน่าจะรู้สึกได้ว่าใช้ทั้งสัญชาตญาณความรู้สึก แล้วก็มันมีอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลที่บอกว่าเราจะต้องไปในเวนี้สเต็ปนี้นะคะ ซึ่งมองแล้วภาพรวมเนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณได้เจอกับความสัมพันธ์ที่มันแฟร์แล้วก็ดีต่อใจ อ่า fair game แล้วก็เป็นอะไรที่ happy ดีต่อใจ คุยกันด้วยเหตุและผลได้นะคะ อืม ช่วงนี้คุณน่าจะมีเสน่ห์ แล้วก็มันน่าจะมีการดึงดูดพลังงานที่จะเข้ามาในชีวิตด้วย ดึงดูดพลังงานในแง่มุมของโอกาสความรู้สึกนะคะ ประมาณนี้ พลังงานพลังใจที่ขึ้นมานะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ความแฟร์ ความที่เรารู้สึกว่ามัน มันจะมีการต่อยอดไปอ่ะ เออ ได้ใช้ชีวิตในรูปแบบที่คุณเองก็น่าจะรู้สึกว่ามี passion กับการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานเนาะมันจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูแนวโน้มนะคะ แล้วก็ทิศทางพลังงาน ต่อจากนี้ค่ะ เก้าดาบนะคะ แปดไม้เท้า เด็กถือเหรียญ The Star ในเวของพลังงานที่จะปรากฏขึ้นนะคะ มันว่าเป็นอะไรที่เป็นเป้าหมายเป็นแนวทางเนาะ เป็น inspiration ที่จะก่อเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หมายความว่ามีเป้าหมาย มีความฝันนะคะ ที่มันจะปรากฏตัวขึ้นเนาะสำหรับตัวเรานะ ไปในเวไปในทิศทางที่มีโอกาสของการได้เริ่มต้นนะคะ พลังงานใหม่ๆ ได้เริ่มต้นพลังงานบางอย่างเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็เรามองว่ามันจะมีความรู้สึกที่มันเป็นการสื่อสาร การส่งข้อความ หรือข่าวดีที่จะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ การสื่อสาร การส่งข้อความข่าวดี การอัปเดตที่จะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้เนาะ เรื่องอะไรที่คุณมีความคิดเยอะคิดมากความกังวลใจมันว่ามันจะดีขึ้นนะคะ จะได้รับข่าวดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีโอกาสของการเริ่มต้นการเดินหน้าตาม inspiration แรงบันดาลใจนะคะ กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีลัคนานะคะ หรือว่ามีราศีอะไรที่จะเข้ามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำในช่วงเวลานี้บ้างเอ่ย จะมีลัคนาแล้วก็มีราศีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกัน ชาวพฤษภนะคะ เมถุนค่ะ กุม มังกร และชาวกันนะจ๊ะ ประมาณนี้เนาะ มันต้องบอกอีกทีนึงว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะ ฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานที่มันจะมีในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเนาะ ก็อยากให้เตรียมพร้อมตัวเองสำหรับโอกาสที่จะเข้ามาโอกาสดีๆนะคะ สิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาชาวธาตุน้ำต่อจากนี้ด้วย เตรียมตัวตั้งมือตั้งรับเอาไว้นะคะ เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ